บู่ก้อนนะคะ ถ้านำมาล้างหน้าเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะ สบู่เนี่ยก็จะเป็นสบู่เหลวกับสบู่ก้อนนะคะ จากการสรุปมานะคะก็คือว่าสบู่ก้อนทั่วไปเนี่ยเขาจะมีค่า พี เอช ที่สูงกว่า สามารถทำความสะอาดได้ดีกว่าตัวสบู่เหลวนะคะ ตัวค่า พี เอช เนี่ยมันจะมีผลยังไงกับผิวนะคะ ก็คือว่าถ้าคนที่ผิวแห้งมากๆนะคะ เวลาใช้สบู่ก้อนเนี่ยยิ่งถ้าใช้กับผิวหน้านะคะ บางทีอาจจะทำให้หน้าแห้งหน้าตึงว่าหน้าลอกอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ สบู่ที่บีจะมาพูดถึงนะคะ สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาวตัวนี้นะคะ สามารถนำมาล้างหน้าได้นะคะ มีส่วนผสมของน้ำนะคะมากกว่า แล้วก็ทำความสะอาดเครื่องสำอางเนี่ยได้อย่างหมดจดเลย ให้ความชุ่มชื่นนะคะ สามารถฟอกได้นานถึง ห้า นาทีนะคะ โดยที่ฟองเนี่ยไม่หายไป เขาเป็นสบู่ในเกรดที่สามารถนำมาล้างหน้าได้ คนที่หน้าแห้งหน้าลอกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะ เขาจะมีส่วนผสมของกลีเซอรีนนะคะ ซึ่งวิธีเก็บเนี่ยก็คือไม่ควรไว้ในที่ที่มีน้ำขังนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ละลายไวนะคะ หน้าแห้งมากๆนะคะ บีก็มีวิธีที่จะมาแนะนำสามารถนำสบู่ก้อนเนี่ยมาล้างหน้าได้นะคะ ก็คือใช้ตัวตาข่ายตีฟองนะคะ เขาจะทำให้ความเข้มข้นของสบู่เนี่ยเบาบางลงแล้วก็มีฟองมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาที่แบบหน้าแห้งมากๆ หรือผิวแห้งมากๆนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปด้วยนะคะ